มาครับวันนี้ทำการซ้อมครับคันนี้ครับ TC Class ครับช่างวัด คันนี้ครับซ้อมครับ 2,500 นะครับคันนี้1762ลั่นไปที ไปเช็คล้อก่อนนะครับ คอกซิ่งครับแป้งของ3 1825ครับ 13,374ความเร็วท้าย161มาครับวันนี้ทำการซ้อมครับผมวันนี้วันศุกร์ครับที่21เดือน11ครับ2568สนามบางกอก Drag Avenue ครับ ขับโดยเทพพิทักษ์ครับ อันนี้ครับ ปั้นจันอะไรเก่าครับอู่หยองชัยนาทครับ1625ครับ 10.284ครับ ครับคันนี้ครับตู่บางมดครับส่วนในแท็ก B ช่างวัดชลบุรีครับ ครับสู่บางมดครับใต้คลอง11ครับขับโดยอันหัวบวม ยางใหม่ครับยางใหม่ รู้เรื่องครับ พลังวัด1694ครับ10.882ครับ 10.882 ความเร็วท้าย203ครับ1612ครับ เป็น AWD ครับขับ4ครับ โอ้โหมันกระชากเลยจังเลย1724ครับ10.511 10.511 218นี่ครับของดีคูบอล มาครับคันนี้ครับของดีคูบอลครับท้ายหัวล้าน 11 876 2301ครับ1609ครับ ยกไปแล้ว 11 170 2053ครับ อ้าวยกก่อนครับปล่อยไหลเข้าไปแล้วครับ 13 217อันนี้น่าจะเป็นรถบ้านครับ รถบ้าน หลังถนน น้ำหนักเต็ม เปลี่ยนได้แค่ฝากระโปรงหน้าเท่านั้น คันนี้ครับต่ายคลอง11ครับตู่ตายบางมด นี่ครับ1614โอ้โห โอ้โหกระจายเลยอะไรเนี่ย16โอ้ยว้าวไปแล้วครับคันนี้ TK9 Body ครับ 2005 นี้เป็นเจ้า Vios ครับ รุ่นอะไรไม่รู้อะ ขับโดยเทพพิทักษ์ครับ นี่ครับเชียงกงกำแพงเพชรครับ TK9 Body 1561 9892ครับ9892 228ครับ TK9 ครับเชียงกงกำแพงเพชร ส้มระแวง มาแล้วส่วนคันนี้ขับ4ครับ วัยรุ่นขับ4คันนี้ CPT คู่ ไปแบบซับๆครับ 1.8 12 4 7 4ครับ 12 8 6 6เอ้ย 1.866 ครับ185เบาๆก่อนครับอันนี้โปรเจกต์ดีครับช่างวัด ช่างโจ๊กบางวัว1533ครับ ตอนต่อเกียร์อ้าว เงียบไปแล้วครับ เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะ